ก็สวัสดีค่ะนะคะ ก็มีช่างดำ อ่าแล้วก็ช่างดำแล้วก็ ลุงช่างนะคะ ค่ะเขาก็ไปถ่ายคลิปนะคะ ป้าคำใสก็จะถ่ายคลิปค่ะนะคะ นี่ค่ะ ก็มีแอนแฟมิลี่นะคะไปถ่ายคลิป มีเจ้ยจำปาดงมีช่างดำ เห็นช่างดำ ถ่ายไม่ทันนะคะช่างดำ เป็นคนแก่ แก่ต้นอะไรนะคะ แล้วก็ลุงก็ค่อยประคองนะคะ กลัวต้นไม้อ่ามัน บุบสลายนะคะนั่นนะคะ ลุงนะคะ นั่นก็ช่างดำนะคะ ช่างดำ ช่างดำก็จะล้างกระบะนะคะ อู้ ช่างดำจะล้างกระบะ รถมันบังนะ รถบังค่ะ ซูมนะคะเนี่ย รถมันบัง ช่างดำก็ล้างกระบะปูน กระบะกระบะที่แก่นะคะ ที่แก่ต้นไม้ไปตะกี้นี่ค่ะ ก็เอามาแล้วนะคะช่างดำ มาแล้วมาแล้วนะคะ นะคะ จอดไว้แล้วนะคะ ลุงช่างก็เดินไปทางนี้นะคะ ลุงช่างก็มาแล้ว คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์